โอ้ยพี่แกไม่ถึกไปไหนอ่ะเออแต่ว่าจังหวะนี้ผมว่าลำบากทุกคนเดี๋ยว perfect dodge เออนึกว่าจะได้ perfect dodge จากเราไปซะแล้วนะเราโอเคขอปาดปาดอู้ปู่น่าจะโดนไฟตายหรือเปล่าเนี่ยอ่าปาดล้อปาดล้ออุ้ยได้ perfect dodge โอเคเราเราก็ dodge ออกเหมือนกันนะโอเคได้ perfect dodge แล้วปาดสวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะเอาแล้วพี่แกโดด impact ไปอย่างนี้มั่วเปล่ามั่วมั่วเปล่าปูโอเคตัดเกาะมาก่อนเอาตัดใครบ้างเนี่ยไม่รู้นะครับโอเคแล้วจังหวะนี้ขอตั้งการแล้วปาดมาก่อนเลยก็แล้วกันทุกคนแล้วขอปุ๊บ dodge มาอุ้ยไม่ได้ perfect dodge ขอปาดอื้อโอเคได้หนึ่งคิวแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะลาก่อนแล้วแหละทุกคนอ่าหนึ่งสองแล้วก็ปาดตัดเอ่อลดพลังป้องกันอะไรแบบนี้นะครับอุ้ย มัวแต่ขี้โมโอเคสอง stack เรียบร้อยโอ้ยพี่เกมเมื่อมึงจะสลับกันแช่กูทำไมเนี่ยไม่กะอู้ไม่กะไอเดินเลย เอาละครับต้องการทุกคนด้วยนะครับอยู่ผมสิบเปิดแล้ววันนี้พาทุกคนมาในเกม onepiecebountyrush อีกเช่นเคยเลยนะครับผมและที่ผมพาทุกคนมาในเกม onepiecebountyrush กันวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวตัวละครนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นจากปกคลิปแล้วเนาะนั่นคือตัวละครอย่างโลโลโนอาโซโลตัวนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับหลายๆคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่มึงรีวิวตัวละครอะไรซ้ำซากชิบหายรีวิวอะไรบ่อยจังเลยสำหรับตัวละครเนาะคือแบบมันมันผมว่ามันก็เป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับการรีวิวตัวละครซ้ำในเกมนี้เนาะเพราะแต่ละตัวละครของเขาเนี่ยมันจะมี beta แต่ละ beta ที่เขาไม่สามารถเล่นได้หรือว่า beta ที่เขาเก่งด้วยนะครับการรีวิวตัวละครตัวนี้ในต่างๆ beta เนี่ยมันมันก็เลยแตกต่างกันนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเหตุผลที่ผมมารีวิวตัวละครตัวนี้ก็เพราะว่าตู้ของตัวละครของเขากลับมานั่นเองนะครับนั่นก็คือตู้ของโลโลอาโซโลตัวนี้นั่นเองอะเนาะคือเอาจริงๆไหมคือ <laughs> ถ้าผมถ้าผมยังไม่มีตัวละครนี้ผมก็สุ่มนะครับเพราะผมรู้สึกว่าผมชอบตัวละครโซโลตัวนี้มากเลยเนาะคืออย่างแรกเลยมันสามารถเอาไปทำ sub ได้นะครับเล่นเนี่ยอาจจะไม่ไม่แนะนำว่าเป็น main หลักเท่าไหร่ทุกคนเพราะว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยตัวสถานะแม่งอย่างเยอะเลยเนาะถ้าใครที่ดูจากจากปกคลิปเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วว่าหนึ่งเลยคู่ซันสองซาโบคือมึงโดนแน่ๆนะครับสำหรับสองตัวละครนี้เนาะแต่ว่าผมผมก็ยังศรัทธาในตัวละครเขาอยู่เหมือนเดิมนะครับเพราะแบบตอนที่ผมสุ่มมาเนี่ย ตอนนั้นมันก็เป็น beta ของ S N X เว้ยเท่าเท่าเท่าที่ผมจำได้นะคือเหมือนว่าตอนนั้นตู้เขากลับมาตอน S N X ผมก็สุ่มเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าว่าอยากได้ตัวละครของเขาจริงๆนั่นนั่นแหละมันมันเท่นั่นเองนะก็เลยเอามานะครับโอเคสำหรับวันนี้ตัวละครของผมก็อยู่ที่เลเวลแปดสิบนั่นเองนะครับส่วนเหรียญผมก็จะใส่เป็นสองเหรียญวาโนะตัวนี้เลยนะครับแท็กก็อาจจะไม่ครบอยู่แท็กหนึ่งนะครับก็คือจะไม่สามารถ dodge เร็วได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือถ้าจะให้ดีผมแนะนำว่ามันเป็นเหรียญไอ้ลูฟี่อีเวนต์น่ะแบบ เออเออนั่นแหละมันเป็นเหรียญลูฟี่อีเวนต์นะครับคือผมไม่มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองขึ้นรูปให้เนาะถ้าผมหาเจอนะครับผม แต่ว่าปัญหาคือผมไม่มีนั่นเองนะผมก็เลยใส่เป็นเซตไอยผมก็เลยใส่เป็นเหรียญตัวนี้มาแทนนะครับสำหรับ skill หรือว่าคุณสมบัติของตัวละครเนี่ยผมจะไม่อธิบายนะครับเพราะตัวละครของเขาเนี่ยมาโคตรนานแล้วนะครับหลายๆคนที่อยากจะได้ตัวละครเขาจริงๆเนี่ยน่าจะกดเข้าไปอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปดูในเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยมันยังจะสามารถเล่นได้หรือว่ามันควรสุ่มไหมนั่นเองนะครับผมโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เข้าไปในเกม rank ดีกว่านะครับพวกอีเวนต์ตอนนี้มันเป็นอีเวนต์อ่าเอาเอากุญแจใส่ธงคือมันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมมันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนสำหรับ <laughs> อ่ะโอเคทุกคนสำหรับด่านแรกก็มาเรียบร้อยแล้วนะเราสำหรับด่านนี้โอ้โห ไม่มีซาโบทุกคนแต่ว่าบอกเลยว่า full option เอ่อคุซันแน่นอนนะก็คือพี่แกแม่งเต็ม map เลยเนาะคือถ้าจะให้ดีเออว่ะผมลืมบอกไปถ้าจะให้ดีนะ patch ปัจจุบันเนี่ยควรใส่พวกเซตเหรียญที่มันย่นสถานะของแต่ละแต่ละตัวละครนะ beta นั้นนะก็สมมุติเป็นคุซันตอนนี้เราก็ควรใส่ย่นสถานะไอบอลมันมีไหมวะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเราไม่ได้เล่นเกมนี้นานแล้วเนาะท่านไม่มีไอ้ถ้าข้อมูลตรงไหนมันผิดพลาดไปก็ต้องขอไปขออภัยทุกคนด้วยนะครับหรือว่าอาจจะใส่เป็นย่นไฟย่นอ่าย่นหินอะไรแบบนี้ก็ได้ทุกคนแต่ว่าไม่อยากย่นไงอยากจะลองดูนะครับว่าตัวละครเพียวๆของเขาเนี่ยมันจะไหวไหมเนาะแต่ผมว่าถ้าตามความจริงมันก็ไม่น่าไหวนะครับเอ้ยตัวสำหรับตัวละครนี้มันก็จะมีความพิเศษตรงที่ถ้าเรา perfect dodge ได้เนี่ยมันก็จะปาดสวนไปไงเพราะงั้นเราควรจะเน้น perfect dodge ให้ได้นะครับผมถ้าผม perfect dodge ได้ตานี้ก็เก่งแค่นั้นแหละนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลงไปที่ธงอ่าธงกลางก่อนเลยดีกว่านะครับผม ปึ๊บอืมแล้วเหมือนว่าใครจะเฝ้าธงโอเคเป็นคุซันเฝ้าธงข้างล่างแล้วกราฟจะมาเลยเออพี่แกจะต่อยมาหรือเปล่าโอ้โหว้าวอ้าวฮะ step ไหนเนี่ยไม่เคยเจอมาก่อนนะโอเคกันขอป่ารถก่อนอู้มีคนมาโอเคได้ perfect dodge สวยได้เป็นหนึ่งดอกไอ้น้องอุ้ย ฮะ <laughs> กูยังลงมาไม่ถึงไหนเลยนะก็เออแล้วก็อีกตัวละครนึงที่เราแพ้เรานั่นก็คือตัวละครอย่างรุจินั่นเองนะไอ้นี่ยิ่งแพ้หนักเลยเนาะเพราะแบบการตีของมันอ่ะมันทำให้เราสามารถติดสถานะกรงเล็บได้นะครับผมก็คือเราจะไม่สามารถใช้ skill ที่กดชาร์จได้เว้ยแล้วปัญหาคือของตัวละครเราก็คือมันเป็นกดชาร์จทั้งตีปกติแล้วก็กดชาร์จทั้ง skill สองไอ้เหี้ยแล้วแบบแทบจะไม่มีอะไรเล่นเลยนะเรายกเว้น skill หนึ่งอะเนาะและจังหวะนี้ขอปาดมาก่อนปาดโอเคปาดแล้วก็ปาดหนึ่ง สองเอ้ยสำหรับการเอ่อ combo นะเราสำหรับการตีธรรมดาให้แนะนำว่ากดตีหนึ่ง สองแล้วค่อยกดตีค้างรอบสามนะครับผมโอเคเอาเอานึกว่าเราได้ kill นะที่ไหนได้เป็นซาโบนะโอเคแล้วจังหวะนี้ ดีไม่โดนแช่แข็งนะเอาแล้วพี่แกมั่วมั่วมั่วป่ะอุ้ยว่าไม่ได้คิวกับเขานานไงชิบหายเลยคนปัญหาใหญ่ของเรามาเรียบร้อยแล้วนะครับเราติดสถานะกรงเล็บของนุจิเรียบร้อยแล้วผมว่าเราถอยเล่นกันดีกว่ามั้ง เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกราฟกราฟทุกคนผมว่าเราน่าจะสู้กราฟไปอยู่เดี๋ยวเรารอซ้อนเพื่อนก็ได้นะเราแล้วจังหวะนี้รุจิเอารอหนึ่งสองเอาพุ่งเลยก็แล้วกันโอ้โอ้โหไม่ตายอีกเหรอเฮ้ยพี่แกไม่ถึกไปไหนอ่ะเออแต่ว่าจังหวะนี้ผมว่าลำบากทุกคนเดี๋ยว perfect dodge เออนึกว่าจะได้ perfect dodge จากเราไปซะแล้วนะเราโอเคขอปาดปาดอู้ปู่น่าจะโดนไฟตายหรือเปล่าเนี่ยอ่าปาดล้อปาดล้ออุ้ยได้ perfect dodge โอเคเราเราก็ dodge ออกเหมือนกันนะโอเคได้ perfect dodge แล้วปาดสวนไปเรียบร้อยแล้วนะเราเฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าตานี้แต่แต่ว่าตานี้เอาตามความเป็นจริงอ่ะผมว่าผมนะแทบจะไม่ได้เล่นเลยแต่ว่ากลับแปลกตัวที่ได้เล่นนิดนึงนะเราคือแบบเราไม่ติดสถานะอะไรเลยนะเรายกเว้นรุจิแล้วตานี้แล้วจังหวะนี้ปู่กราฟมั่วอะไรขอตัดเอ่อขอตัดเกาะออกมาก่อนแล้วขอปาดปาดอู้ยปู่แกบูทติด ชิบหายแล้วทุกคนผมว่าเราถอย <laughs> เมื่อกี้ว่าเมื่อกี้คิดว่าน่าจะลงจากหินก่อนแล้วค่อยดอทลงมานะครับแต่ว่านั่นแหละทุกคนห่วงดอทไปหน่อยก็เลยตายไปนะครับโอเคไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนโอกาสแก้มือของเรากลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วเหมือนว่าใครกำลังจะโซนขึ้นมาข้างบนของเราหรือเปล่าเออเอาอ๋อไปปู่กราบนะครับเดี๋ยวเราไปลุยปู่แล้วก็ได้ทุกคนเหมือนว่าเขาก็เกือบตายเรียบร้อยแล้วเนาะปึ๊บ เอาแล้วพี่แกโดด Impact ไปอย่างนี้มั่วเปล่ามั่วมั่วเปล่าปูโอเคตัดเกาะมาก่อนเอาตัดใครบ้างเนี่ยไม่รู้นะครับโอเคแล้วจังหวะนี้ขอตั้งการแล้วปาดมาก่อนเลยก็แล้วกันทุกคนแล้วขอปุ๊บ dodge มาอุ้ยไม่ได้ perfect dodge ขอปาดอื้อโอเคเลขหนึ่งคิวแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะลาก่อนแล้วแหละทุกคน <laughs> ติดไอบอลนะครับโอเคหรืออุ้ยเฮ้ยรอดหรือเปล่าเนี่ยปุ๊บโอเคอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เพิ่ม เมื่อกี้ผมไม่น่าไปรีบ dodge เลยทุกคนถ้าผมไม่เผื่อ dodge เมื่อกี้ผมว่าผมน่าจะรอดอยู่นะครับโอเคสำหรับตาแรกก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยคือน่าแปลกใจนิดนึงนะคือคือเราแทบจะรอดจากสถานะนะครับสำหรับตานี้แล้วก็ยังแถมได้คิวเยอะอีกด้วยเนาะโอ้ยน่าแปลกนิดนึงนะไหนขอดูได้ได้กี่คิวนะครับโอ้ได้มาถึงสามคิวเลยนะครับอ่ะอาจจะดูไม่ได้เวอร์ทุกคนแต่ดูตัวละครซะก่อนเราแพ้แทบจะทุกตัวเลยนะครับแต่ว่าเรายังสามารถฝืนเล่นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเนาะเออแต่ว่าเราก็ลืมไปผมอยู่แค่ rank S เองนะครับก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือหลายๆคนถ้าถ้าติดตามช่องผมจริงๆก็น่าจะรู้ว่าผมหายไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเลยเนาะคือช่วงนี้มันตรงกับช่วงสอบของมหาลัยแล้วแบบว่ามันมีงานหลายๆอย่างผมก็เลยอาจจะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยเนาะและแบบพวกที่คอมเมนต์ว่าอู้ไอ้เหี้ยเอ้ย rank แค่นี้ก็กระจอกดิมันก็เล่นสนุกดิเออทุกคนก็ก็ให้ก็ให้กูกระจอกบางคือกูไม่ได้เล่นทุกวันนี้ชีวิตไม่ได้ว่างอะไรขนาดนั้นนะเราคือแบบชีวิตมันมันมีการมีงานอ่ะจะให้มาเล่นทั้งวันมันก็ไม่ได้นะเรายกเว้นคนที่แบบตั้งใจว่าจะทำอาชีพเกี่ยวกับอันนี้จริงๆอย่างเช่นแบบยูทูบเบอร์อะไรแบบนี้ที่แบบเล่นทุกวันแล้วแบบไม่มีงานทำอะไรค่อยพอว่าเนาะอันนี้แบบแม่งกูทำงานอยู่ทุกวันมึงยังจะให้กูเล่นทุกวันอีกนะครับผมโอเคไม่เป็นไรทุกคนเราก็เมื่อกี้ระบายเฉยอยากบ่นเฉยๆนะครับขอไปทุกคนด้วยนะครับโอเคสำหรับตาที่สองก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับก็เป็นด่านมนุษย์เงือกเหมือนเดิมเลยเนาะปุ๊บ ตัวตานี้ก็ดีนิดนึงทุกคนเราไม่เจอคุซันเยอะแต่ว่าจังหวะนี้เราได้เจอซาโบแล้วนะครับแล้วก็เจอรุจิถึงสองตัวเลยผมว่า ลำบากแน่นอนนะครับทุกคนคือระหว่างระหว่างคุซันกับไอ เอ่อรุจิเนี่ยผมคิดว่าเราเราแพ้รุจิมากกว่านะเว้ยเพราะว่าถ้าเราไม่ไปบุกธงคุซันอ่ะมันพี่แกก็อาจจะไม่มายุ่งกับเราเว้ยแต่ไอ้รุจิเนี่ยมันน่าจะวิ่งมามายุ่งกับเราแน่นอนนะครับผมผมก็เลยคิดว่าน่าจะติดสถานะรุจิบ่อยกว่าคุซันนั่นเองอะเนาะปึ๊บแต่ว่าจังหวะนี้ก็มีซาโบผมว่าเขาก็น่าจะบุกธงเราโหดเหมือนกันงั้นเดี๋ยวเรารอกันซาโบลองดูนะครับทุกคนถึงแม้ตามความเป็นจริงแล้วผมว่าน่าจะไม่ไหวแน่นอนนะเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเสียงระฆังดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตาแรกก็มาแล้ว คือไม่ได้อัดคลิปนานแม่งก็ค่อนข้างพูดมั่วนิดนึงนะก็ขออภัยทุกคนด้วยคือเมื่อกี้แม่งควรจะเป็นช็อตที่เปิดได้แบบแต่ว่าอันนี้แม่งพูดมั่วแล้วไม่เป็นไรนะครับแล้วจังหวะนี้เรารอซาโบเขาลงมาดีกว่าเนาะเฮ้ยพี่แกไม่ใส่จักรพรรดิเพลิงเหรออาจตายได้นะแล้วจังหวะนี้ปุ๊บโอ้เข้าไปนู่นทั้งสองตัวเอาแล้วปู่กราฟปู่กราฟจะเอาหรือเปล่าผมหัวโดนเหมือนกันนะเฮ้ยแต่ว่าจังหวะนี้ปู่โล่แกไม่หายนะก็โอเคแล้วดอทออกมาอู้แล้วเสือกใจตรงกัน คนไทยใจตรงกันซะด้วยโอเคแล้วจังหวะนี้ผมว่ารอหนึ่งปาดอู้อู้อู้ถ้าผมล้มเดี๋ยวเขาจะได้โล่นะครับงั้นขอเอ่อ knockback มาก่อนแล้วขอตั้งการแล้วขอปาดอุ้ยถ้าได้ปาดทันเมื่อกี้ผมว่าเราน่าจะได้อยู่นะทุกคนแต่ว่าโดนเขา เค โอ ไปก่อนเนาะโอเคเมื่อกี้ก็ถือว่าเล่นพลาดเล่นมั่วด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่าเนาะ อ่ะโอเคทุกคนโอกาสแก้มือกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับเฮ้ยผมเพิ่งสังเกตนะผมรู้สึกว่าวันนี้ผมพูดเยอะมากเลยนะครับสงสัยไม่ได้พูดนานชักจะเสื้อชักจะเสี้ยนปากนะครับและจังหวะนี้ปู่จะอุ้ยปู่ดีไว้มาปุ๊บเอ้ยไม่ใช่ดีไว้โดดย่ำหัวมาโอเคขอเป็นอมตะก่อนทุกคนอู้ปู่ไม่ได้ perfect dodge อย่างนี้ผมว่าเราน่าจะสู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมว่าเราถอยมาไกลๆปู่เรียบร้อยโดนดีไว้เอ้ยโดน impact โดนปู่ซัดหายอีกแล้วนะครับโอเคเราโอกาสแก้มืออีกครั้งทุกคนเอ้ยตาแรกมาดีทำไมตาสองผมมามั่วอย่างนี้วะโอเคขออภัยทุกคนด้วยนะครับผม อ่ะโอเคทุกคนผมรู้สึกว่าผมพูดมากเกินไปแล้วงั้นเดี๋ยวผมขอจะพูดน้อยๆลงสักนิดนึงนะครับหลายๆคนอาจจะรำคาญนะเนาะปุ๊บแล้วจังหวะนี้ผมว่าเราลงมาธงกลางมาบวกกับโรเจอร์ก็ได้นะครับทุกคนคือเราผมว่าเราก็น่าจะชนะโรเจอร์อยู่นะแบบ ถ้าดวลกันหนึ่งหนึ่งเราไม่โดน burst ตายก่อนนะครับโอเคแล้วให้รุจิก็ดึงธงตรงนั้นไปโอเคแล้วเรา เรารอฆ่าใครได้เนี่ย <laughs> ต้องถามก่อนว่าเรารอฆ่าใครได้นะก็แล้วจังหวะนี้ซาโบเอ้ยรุจิโดดลงมาเปล่าโดดลงมาพี่รอนะเอาโดดเอาโดดลงมาตอนไหนอะทำไมไม่เห็นโดดโอเคได้มาหนึ่งคิวนะเราแล้วจังหวะนี้ขอไปเลยดีกว่าปุ๊บเอาแล้วปู่โดดมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บตัดเกาะอุ้ยโดน knockback เฉยเลยนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ปุ๊บดอดออกมาเอ้าปู่ติดสถานะนี้ก็โดนนี่ปาดสวยอู้ขอบคุณครับพี่คุซันอุ้ยไม่ได้ร้านนะพี่เขาเรียกว่าจงใจช่วยกันนะเราโอเคแล้วจังหวะนี้ธงข้างบนอืมใครขึ้นไปกันอ่ะอ๋อคุซันน่าจะกันไหวอยู่นะเราโอ้โหชิบหายแล้วกลางม่านเพลิงซะด้วยนะเราผมไม่ยุ่งกันแล้วกันนะผมว่าผมไปเอ่อลุยกับไอ้เต้นบีบอยข้างบนดีกว่านะครับแล้วพี่แกอุ้ยอย่าบอกดึงธงทันปุ๊บแล้วหนึ่งสองอุ้ยสวยครับโอเคแล้วจังหวะนี้ปาดออกมาอ้าวเอาไงทีนี้แล้วเราขอปุ๊บ dodge ออกมาอุ้ยไม่ได้ perfect dodge อู้อุ้ยนึกว่ามันจะเต้นบีบอยใส่เราแล้วนะเราและจังหวะนี้เอ้ยซาโบผมว่าเราไหวอยู่นะเราแล้วขอตั้งการแล้วขอปาดเลยก็แล้วกันไม่ต้องชงต้องชาร์จอะไรแล้วนะเราโอเคได้มาอีกหนึ่งคิวแล้วขอปาดคู่ซันอู้เอ้ยไม่ใช่คู่ซันปาดคาคุโอเคแล้วธงข้างบนโอเคนึกว่าโดนธงข้างบนโดนยึดไปเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคสำหรับตานี้ก็ชนะไปอีกเหมือนเดิมเลยนะครับผม <laughs> ก็สำหรับตัวละครนี้นะ patch ปัจจุบันก็คงต้องหวังพึ่งเพื่อนสักนิดนึงนะครับถ้าจะไปหวังโซโล่แบกเพื่อนอันนี้บอกเลยว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับโอเคสำหรับตาที่สองก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไหนขอดูดิได้กี่ kill อะโอ้โห ได้สาม kill เหมือนเดิมเลยทุกคนแล้วก็คะแนนรั้งท้ายเหมือนเดิมเลยเนาะโอเคไม่เป็นไรนะครับงั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อที่ตาที่สามกันต่อเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนสำหรับตาสุดท้ายก็ดังมาเรียบร้อยแล้วนะครับมันเป็นด่านมนุษย์เงือกเหมือนเดิมเลยเนาะอุ้ย เอามามาเจอคู่ซันอีกแล้วทุกคนคือตานี้ไม่ค่อยเจอซาโบเท่าไหร่ทุกคนผมก็น่าแปลกใจเนาะแต่ว่าอันนี้ผมผมไม่ได้เล่นอยู่ทุกวันนะครับทุกคนผมก็เลยไม่แน่ใจว่าตัวละครอย่างซาโบเนี่ยคือคนไม่ค่อยสุ่มกันเพราะว่าไม่มีเพชรหรือว่าตัวละครมันไม่ค่อยเก่งเวอร์อะไรขนาดนั้นนะครับผมก็เลยไม่รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นเอ่อซาโบเท่าคูซันนะเห็นคูซันเยอะกว่าอีกนะครับโอเคก็ก็ไม่เป็นไรทุกคนมันอาจจะเฉพาะกลุ่มหรือมั้งหลายคนอาจจะชอบเล่นหลายคนอาจจะไม่ชอบเล่นก็ได้นะครับโอเคงั้นเดี๋ยวรอตอนเริ่มเกมกันก่อนเลยดีกว่านะครับผม อ่ะโอเคทุกคนเกมเริ่มกันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็น่าจะแผนเดิมทุกคนน่าจะลงไปธงกลางนะครับผมหรือว่าอาจจะมารออยู่ธงนี้ก็ได้ผมว่าคิงน่าจะบินขึ้นมาหรือเปล่าผมว่าถ้าตามสันดานมันมาแน่นอนนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราก็ยึดธงนี้มาก่อนเลยปึ๊บโอเคแล้วผมว่ามันบินมาแน่แหละเดี๋ยวรอน่ะเห็นไหมโอ้เดาคนไม่ผิดโอ้เอาแล้วทำไมกด skill สองไม่ได้เอ้าเมื่อกี้อะไรอ่ะ โอเคขอปาดเลยก็แล้วกันกดไม่ติดอย่างนี้ทำไมมันเป็นอย่างนั้นน่ะเมื่อกี้ผมว่าจะตั้งเคาน์เตอร์หล่อๆแล้วโอเคแล้ว dodge ออกมามั่วจังหวะนี้กันขอปาดโอเคได้มาหนึ่ง kill ก่อนเลยนะครับแล้วจังหวะนี้ธงข้างล่างโอ้โห เพื่อนตายสองเลยเหรอลงลงไปหนึ่งอ๋อลงไปหนึ่งหรือว่าสองเมื่อกี้ไม่ไหวกันเลยนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอตรงนี้เราขอรอพี่แกดีไว้เสร็จก่อนหรือเปล่าปุ๊บแล้วไม่ได้ perfect dodge นะแต่ว่าไม่เป็นไรฉันขอปาดปาดโอเค ไม่นึกว่าโล่เขาจะหายเร็วขนาดนี้นะครับโอเคงั้นขอ perfect dodge เอามาก่อนแล้วขอปาดอุ้ยพี่แก impact ต่อ คือแอนิเมชันของเรากำลังปาดเลยเว้ยแล้วพี่แกไม่ impact พอดีนะครับเอ้ยแต่ว่าถ้าถ้าสำหรับตัวละครอย่างโซโลตัวนี้ผมว่ามันก็มีโอกาส buff อยู่เหมือนกันทุกคนคือ ไม่แต่ว่าอาจจะไม่เร็วๆนี้อาจจะสักประมาณแบบปีหน้าหรืออะไรแบบนี้อาจจะมี buff แน่นอนนะครับสำหรับตัวละครอย่างโซโลตัวนี้เนาะเพราะมันแพ้สถานะมากเลยนะครับสำหรับตัวละครคือแบบ มันเป็นตัวละครที่เก่งมากเว้ยมันเป็นตัวละครที่ละลายแท้งดีมากแต่ปัญหาคือมันแพ้สถานะนะครับและปัญหาอย่างหนึ่งก็คือแท้งใน patch ปัจจุบันเนี่ยมันแทบจะมีสถานะทุกตัวเลยนะครับและจังหวะนี้ปลูกครับมันขอปาดมาก่อนโอเคนะพี่แกน่าจะเจ็บพอตัวนะครับโอเคแล้วขอปาดระยะไกลเอ้ยตัดโล่อุ้ยตัดโล่ไม่ถึงนะครับโอเคงั้นขอปาดปาดแล้วขอปาดตัดโล่โอเคสำหรับ combo ก็ประมาณนี้เลยคนกดตีสองครั้งแล้วก็กดตีธรรมดาค้างไว้นะครับมันก็จะเป็นแบบปาดอ่าหนึ่งสองแล้วก็ปาดตัดเอ่อลดพลังป้องกันอะไรแบบนี้นะครับอุ้ย มัวแต่ขี้โมโอเคสอง stack เรียบร้อยโอ้ยพี่เกมเมื่อมึงจะสลับกันแช่กูทำไมเนี่ยไม่กะอู้ไม่กะไอเดินเลยเฮ้ยแต่ว่าพี่แกตีไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอเคแต่ว่าจังหวะนี้ก็ นี่ขนาดไม่แรงเท่าไหร่จากเต็มหลอดเกือบตายนะอุ้ยตัวดีจังหวะนี้ boost ติดกลับมาแล้วนะเราเลือดกลับมาแล้วเนาะโอเคแล้วจังหวะนี้ แล้วกูเสือกไปเดินใส่ธงมัน เรียบร้อยทุกคน ผมก็ว่าจะไปตีระยะไกลผมนึกไม่นึกว่ามันจะเข้าระยะของการแช่แข็งของเขานะเราโอเคปุ๊บมันขอปาดโอ้โห เอาดิก็ยื้อได้ทั้งวันอ่ะรอผมรอปาดคิงเลยปุ๊บแล้วขอเลงคิงเลยก็แล้วกันไม่สนใจไอ้นี่แล้วเราก็ต้องขอปาดปุ๊บว่าโอ้โหตายเรียบร้อยโอเคสวยตัวจังหวะนี้เราแพ้ทางเอ้ยไม่ใช่แพ้ทางเราแพ้สีคู่ซันเรียบร้อยแล้วผมว่าเราไม่อยากจะยุ่งกับเขาเท่าไหร่นะเราอู้แล้วมาเจอโรเจอร์อีกชิบหายแล้วแพ้สีเขาซะด้วยนะเราโอเคงั้นขอตั้งการ์ดไอ้น้องแล้วขอปาดอุ้ย อู้โดนขึ้นพี่ใหญ่เข้าไปนะก็ไม่รอดเลยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเรารอโอกาสแก้มือก่อนเลยดีกว่านะก็ก็ถ้าจะเอาปู่กราฟลงแทนแล้วเนาะเพราะว่าดูทรงแล้วพี่แกน่าจะไม่ค่อยไหวแล้วนะครับโอเคเหลือสิบสี่วิจะทำอะไรได้บ้างเนี่ย <laughs> ต้องถามกันว่าจะทำอะไรได้บ้างนะเราแล้วจังหวะนี้ขอโดดเข้าไปกันธงกันไม่ได้อีก โอเคครับผมทุกคนสำหรับตาสุดท้ายก็แพ้ไปนั่นเองนะครับผม ปึ๊บ เฮ้ยแต่ว่าตานี้มันก็มันก็โดนสถานะเยอะจริงๆเนาะคือสองตาก่อนหน้านี้คือมันแทบไม่เจอคุซันเอ้ยแทบไม่โดนเอ่อคุซันแช่เลยนะครับตัวตานี้โดนพี่เกมไม่สลับกันแช่เลยเนาะเอ้ยตัวเราก็ไม่โดนเจ็บอะไรขนาดนั้นเลยนะครับแค่แบบมันเสียเวลาอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมโอเคสำหรับตานี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มันมันอาจจะไม่ฝั่งตรงข้ามอาจจะไม่ดูเวอร์อะไรเพราะ rank มันก็ยังเป็นประมาณ rank S เองนะครับทุกคน sup เขาอาจจะยังไม่หนาอาจจะยังไม่ได้ตีเราแรงอะไรขนาดนั้นเนาะก็ถือว่าเป็นเป็นการประกอบการตัดสินใจก็แล้วกันทุกคนสำหรับตัวละครอย่างโซโลตัวนี้นะครับแล้วถ้าวันนี้ผมพูดมั่วไปหรือว่าผมพูดเร็วเกินไปก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับคือมันห่างหายจากวงการไปนานแล้วได้กลับมาพูดอีกทีแม่งอย่างมันเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย เฮ้ยลืมลืมลืม <laughs> ลืมลืมลืมถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของผมได้เติบโตต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมบ๊ายบาย